สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คนเยอะมากเลยนะ วันนี้ดีใจถึงมา ได้ปิ๊งกลับมาเชียงใหม่แหมครับ นี่ สวัสดีครับ ชื่อต้าห์อู๋นะครับ เมื่อสายตา ทอง เธอก็พูดแบบนี้ทุกครั้งที่ร้อย แต่ว่าฉันก็เชื่อไปแล้วว่าจะครบหนึ่งร้อย หลอกให้คล้อยก็คล้อยตามยอมพ่ายแพ้แค่สงครามใครอยากเรียนแต่เพลงด้วยคำปกป้องตัวเองไม่ว่าพูดอะไรฉันก็เชื่อเสียงเธอแต่ยังไงก็ตามเธอจะต้องมาคืนแต่จะทำให้ฉันคนที่เธอปกปิดต่อให้เธอแค่นี้มันจะสักเท่าไรต่อให้ใครมาถามไม่รู้ไม่รู้ I don't even care, it's cool, it's cool ใจยังไงก็มีแค่ only you oh, oh. เชียงใหม่ช่วยกันได้ไหมว่าชอบตอน เห็นของเธอเป็นดอกไม้ยิ่งโดนเท่าไรเท่าไรก็ไม่จำแค่เธอว่าร้องฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อใจแม้เธอต้องการการสิ่งใดฉันจะเอามาให้เธอแม้เธอไม่รักไม่เป็นไรขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉันยอมเพียงแต่เธอและสายตายังพอ ฮะโอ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 เธอสายตาเธอทำให้ฉันต้องแบบจะแล้วจะต้องทำแบบลาว่าเธอนั้นมันก็ทำให้ลุ่มหลงแค่เพียงแต่มองก็รู้ว่าเป็นบ้าทางโลกแรกที่รู้แต่ก็ทำให้เธอก็รอยิ้มที่ตาจะต้องเธออยากที่ได้ที่ก็โดนทิ้งใจก็พอให้เธอคิดถึง ก็เลยชอบตอนเธอทำร้ายเห็นของเธอเป็นดอกไม้ยิ่งโดนเท่าไรเท่าไรก็ไม่จบ แค่เธอว่าร้องฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อใจแม้เธอต้องการการสิ่งใดฉันจะเอามาให้เธอแม้เธอไม่รักไม่เป็นไรขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉัน นยอมเพียงแต่เธอแม่สาริกาลิ้นทอง ท่อนสุดท้ายช่วยกันได้ไหมครับ ช่วยกันมาชอบตอน เห็นว่าเธอเป็นดอกไม้ยิ่งกอดเท่าไรเท่าไรก็ไม่จางแค่เธอว่าร้องฉันก็ขอฉันก็ขอจะเชื่อใจแม้เธอต้องการแต่สิ่งใดฉันจะหามาให้เธอแม้เธอไม่รักไม่เป็นไรขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉันยอมเพียงแต่เธอแม่สาริกาลิ้นทอง แม่สาริกา แม่สาริกา ขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉันยอมเพียงแต่เธอแม่สาริกาลิ้นทอง สวัสดีชาวเชียงใหม่ด้วยนะครับโอ้ วันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับที่ได้มาร่วมงานนี้นะครับผมเปิดไฟต้นคริสต์มาสนะฮะก็ที่นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามมาก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ซ่อน เดี๋ยวนะเรียกเรียกว่าอะไรนะครับ เรียกว่าอะไรนะครับ จ้อนนั่นเอง อ๋อ ขอบคุณนะครับที่สอนคำว่าจ้อน ก็วันนี้นะครับผมก็ดีใจครับวันนี้ได้มาเชียงใหม่ก็ได้ไปกินข้าวอร่อยๆเรียบแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ได้ไปกินต่อแกงโต๊ะแล้วผมไปกินร้านชื่อว่าอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะครับ หูผมไม่ค่อยดีชื่ออะไรนะ ถึงเชียงใหม่ถึงเจียงใหม่อ่าอร่อยมาก ครับก็ผมดีใจทุกครั้งที่ได้มาที่นี่นะคือ จริงๆผมไม่ค่อยได้ไปต่างจังหวัดสักเท่าไหร่ตั้งแต่แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเชียงใหม่ก็เป็นแบบจังหวัดแรกๆที่ผมได้แบบว่านั่งรถไฟมาเองนะผมนั่งรถไฟสิบสองชั่วโมงมาเชียงใหม่กับเพื่อน ตอนนั้นมหาลัยครับ มาส่งเพื่อนเขาเรียกว่ามอบตัวไม่ใช่ดิ มันดู รายงานตัว เออเพื่อนเข้ามหาลัยก็มากับเพื่อน ซึ่งวันนี้นะครับไหนๆก็มาถึงนี่ทั้งทีแล้วผมก็มีซิงเกิลของผมนะฮะ ยังไม่ใช่เพลงใหม่ยังไม่ใช่เพลงใหม่ แต่เพลงใหม่เพิ่งปล่อยโปสเตอร์ไปชอบไหมครับ ดูหรือยังเห็นหรือยัง เซ็กซี่ อะไรนะครับ หล่อมาก อยู่แล้วเพราะว่าตุ้มมาดีเลยฮะอ่ะแต่ว่าฟังซิงเกิลแรกไปก่อนนะครับ เป็นไรไหมครับ ที่ฉันรู้สึกที่ฉันเป็นอยู่ใครจะรู้ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไหร่ก็ฉันไม่มีไม่มีสักสิ่งใดดีพอให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รักที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไรถ้าเธอลองมองดูตาแปลภาษาของดวงใจเธอคงเข้าใจกันสักวัน CHIANGMAI ว่าไง ถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอเป็นไรไหมหากเขาพลาดไปเพลอทำอะไรให้เธอรู้เป็นไรไหมถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหวอย่าถือสาได้ไหมถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ 谢谢你爱你。谢谢你爱你ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าไม่รักที่แอบรักไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึกอะไรถ้าเธอลองมองดูตาแปลภาษาของดวงใจเธอคงเข้าใจกันสักวันเป็นไรไหมถ้ามีใครสักคนรักเธอหมดหัวใจถ้าเขาไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ไม่ได้ดีสักเท่าไรไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอเป็นได้ไหมหากเขาเพลอไปเพลอทำอะไรให้เธอรู้ เป็นได้ไหม ถ้าก็ซ่อนไว้ไม่ไหว อย่าถือสายไหม ถ้าสายตามันบอกว่ารักเธอ ที่วันหนึ่งเธอได้รู้ ที่ฉันห้ามไม่ไหว ถ้าวันนั้นฉันเผลอไปหรือเก็บรักไว้ข้างใน เธออย่ากอดอย่าเลยได้ไหม ไม่ใช่คนที่เธอเคยฝันไว้ ไม่ได้ดีสักเท่าไร ไม่ใช่ใครคนที่คู่ควรรักเธอ เป็นไปไหม หากเขาเผลอไป เผลอทำอะไรให้เธอรู้ เป็นไปไหม ถ้าเขาซ่อนไว้ไม่ไหว ถือสายไหม แค่สายตามันบอกว่ารักเธอ 全心全意爱你。ว่าไง 全心全意爱你。
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ให้กับคุณต้าห์อู๋ค่ะ สวัสดีเจ้า
สวัสดี สวัสสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
คือไปขึ้นเหนือลงใต้มามันก็รวนๆนิดนึงครับ
เมื่อกี้ทีมงานบอกว่าซ้อมพูดเหนือเหรอคะ
ใช่ครับ
สักนิดหนึ่งได้ไหม ให้พวกเราได้ชื่นใจหน่อย
ได้ครับ สวสวัสสวัส
แป๊บหนึ่งนะคะ
สวัสดีเนอร์
อ่ะอะไรต่อคะเขาสอนว่าไงบ้าง
ผมชื่อต้าห์อู๋นะครับ
นี่ไอ้น่ารักไหมขอเสียงปรบมือหน่อยเร็
แล้วก็
วอะไรอีกอะไรอีกนิดอีกเหรอ
แล้วก็ ผมดีใจขนาด
เออยินดีจัดนะ
ยินดีจัดนัก
ที่มาปะพี่น้องชาวเชียงใหม่
ที่ ที่ได้ปิ๊กกับที่ได้ปิ๊ก
อ๋อ
CHIANGMAI แหมกำ
อ๋อโอเค
อ่าเพราะว่า
แสดงว่าเคยมาแล้ว
เคยมาแล้วครับ เคยมาแบบงานข้างหน้าแล้วรอบหนึ่งใช่
อ๋อ เป็นไงบ้างวันนี้ เอฟ ซี แฟนคลับมารอตั้งแต่ศูนย์การค้าเปิดรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็อะไรนะ
ฮะ
spoil เพลงใหม่หน่อยแล้วให้แค่ยี่สิบบาท
เออ ได้ไหมอ่ะ
แล้วพี่โดนปรับตั้งเจ็ดแสนนะนะ
ช่วยไหมอ่ะ ต้องถามน้องช่วยไหม
คือคือต้องบอกว่าดีใจครับ
ค่ะ
เพราะว่าเชียงใหม่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ที่อยากมา
ค่ะ
เพราะว่าเป็นหนึ่งในที่ที่แบบว่ามันมีสถานที่เที่ยวเยอะเนาะคือ
ค่ะ อากาศก็ดีสถานที่ท่องเที่ยวผู้คนก็น่ารัก
ใช่ ใช่คือหลับ หลับตาไปเนี่ยลืมตาปุ๊บปุ๊บเจอคาเฟ่อีกแล้ว
ยังไงคะ เออ ใช่ใช่เป็นเมืองคาเฟ่
ผมกระโดดไปแป๊บนึงเจอปุ๊บเจอคาเฟ่อีกแล้ว
ยังไงคะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันมีที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะแล้ววันนี้
แต่ชอบใช่ไหมคะ
ได้มาไหว้พระแล้วด้วย
ค่ะ
ไหว้ไปไหว้หลวงพ่อทันใจมา
อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือเมืองเชียงใหม่นะคะที่ต้าห์อู๋ชื่นชอบนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ฝากผลงานหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับเพิ่งเพิ่งปล่อย Release Plan สำหรับเพลงที่สองไปนะครับ
ค่ะ
ชื่อเพลงว่าละลายนะครับ ละลายละลาย
ติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้าง
แอบแอบ spoil มานานแล้วเพลงนี้นะครับก็เพลงนี้จะปล่อยวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้นะครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ก็จะได้ฟังกันเต็มๆแล้วนะครับ ผมทาง One Music
ค่ะ
นะครับก็สามารถติดตามได้นะครับผมทาง Open Label แต่ว่าถ้าติดตามทางช่องทางผมเนี่ยจะเร็วที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าผมชิงลงก่อนเลย
โอเคใน ไอ จี
ใช่ใน ไอ จี ผมชิงลงก่อนเลย
ค่ะ
ไอ จี O U E A I J A ครับ
โอเค
แล้ว
แล้วสุดท้าย
แล้วก็ยังมีอีกครับ
อ๋อยังมีอีก
ใช่เมื่อกี้เห็นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเซ็นทรัล
คะ ค่ะ
มีขึ้นแล้วขึ้นจอแล้วนะครับภาพยนตร์
ค่ะ
สี่ศูนย์สี่ สุขีนิรันดร์รันรันนะครับ
อ่า
อ่า
ให้ติดหลายท่านติดตามชม
วันที่ ยี่สิบแปด ก็คือดู เอ็ม วี ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมฮะ
อ๋อ ยี่สิบเจ็ด แล้วมา ยี่สิบแปด เลย
ยี่สิบแปด เราก้าวขาเข้าโรงภาพยนตร์ได้เลย
โอเค
ครับผมก็
ไปให้กำลังใจกันได้
ใช่ครับแสดงกับพี่เต๋อฉันทวิชช์นะครับผมอาไทยพี่นุ้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีปีหน้านะครับผมก็มีซีรีส์นะครับคู่กับน้องออฟโรดครับ
คู่จิ้นคู่จิ้น
ชื่อเรื่องว่า
ว่าอะไร
The Wicked Game นะครับ
อันนี้คือปีหน้า
ใช่ปีหน้ามาแน่นอนครับผมก็จะเป็นซีรีส์ที่ดุเดือดกว่าที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ อ่ะ ติดตามได้
ในหลายๆเรื่อง
นี
อ่า
ปีหน้าติดตามได้ แต่จริงๆติดตามแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เนาะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ปีหน้านะคะ
ใช่ จริงๆจะบอกว่าธันวาเดี๋ยวมีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่ง
โอ้โหเก็บ
เดี๋ยวรอดูรอดู
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
อ่ะเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์สุดท้ายค่ะให้ต้าห์อู๋ได้อวยพรนะคะ
ครับ
แฟนคลับ แล้วก็เหล่าบรรดาแขกท่านผู้เกียรติทุกท่าน ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดไฟต้นคริสต์มาส เพราะว่าถือได้ว่าวันนี้เป็นพื้นที่ที่มีแต่ความสุข แล้วก็เข้าสู่ในช่วงของการเฉลิมฉลอง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยเรียนเชิญค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ทางเซ็นทรัลที่ร่วมมาให้ต้าอู่นะครับผมมาเป็นส่วนหนึ่งในงาน Light Up Christmas Tree นะครับของทางเชียงใหม่นะครับแล้วก็เชื่อว่าเซ็นทรัลก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่เป็นศูนย์รวมใจของใครหลายๆคนเนาะแล้วก็ผมเชื่อว่าชาวเชียงใหม่เนี่ยก็จะมาร่วม
ค่ะ
celebrate กันนะครับในเดือนสุดท้ายส่งท้ายปีแห่งความสุขนะครับผมก็ผมเองก็ยินดีที่ได้มาร่วมถึงแม้ว่าปลายปีนี้ผมอาจจะไม่ได้แบบว่ามาเชียงใหม่เลยแต่ผมอยากมีสักปีหนึ่งที่
ค่ะ
แบบเฉลิมฉลองปีใหม่ผมอยากจะขึ้นมาเชียงใหม่เหมือนกันอ่าเดี๋ยวผมแบบวางแผนล่วงหน้าเอาไว้ครับผมก็
มากับใครคะนะ
<laughs> มา มากับ
อุบไว้ก่อน <laughs>
ครับก็ขอขออวยพรนะครับให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับปกป้อง
ค่ะ โห อ่ะไหว้ด้วย
ปกป้องทุกท่านนะครับ ผมให้แคล้วคลาดนะครับ
ค่ะ
ให้ปลอดภัยให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่มาหากันขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ขอให้สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดต่อไปนะฮะ
โอ้โห โอ้โหเป็นของพวกเรา
ได้แบ่งไปบ้างจากจากภาษีนะฮะ แล้วก็ขอให้ขอให้วันนี้นะครับ ใครที่มาหาต้าอู่นะครับ ก็ขอให้ปิ๊กบ้านปลอดภัยเนอะ
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับคุณต้าห์อู๋หน่อยค่ะอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเราเซลฟี่กันหน่อยนะ
ใช่ครับ
ได้ไหมคะเดี๋ยวให้คุณต้าห์อู๋ได้อยู่ข้างท่านรองผู้ว่าเลยได้ไหมคะ
ได้ครับ สวัสดีครับ
อ่ะ ตรงกลางได้เลยนะคะเดี๋ยวจะจะให้พี่ๆช่างภาพอยู่บนเวทีเนาะแล้วเดี๋ยวเซลฟี่ลงไปฝั่งนี้นะยังคงติดเหล่าบรรดาแฟนคลับอยู่นะคะโบกไม้โบกมือดูเขินๆนะคะคุณต้าห์อู๋อยู่คนเดียวได้ไหมโบกไม้โบกมือได้นะคะนี่คือภาพแห่งความประทับใจนะคะไปพร้อมๆกับทุกๆท่านในสถานที่แห่งนี้กับการเปิดไฟต้นคริสต์มาสค่ะที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัล
สวัสดี
CHIANGMAI นะคะอ่ะ mini heart หน่อยแล้ว mini heart หน่อยนะคะขออนุญาตมองกล้องหลักตรงกลางนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะภาพภาพเคลื่อนไหวเนาะวิดีโอเนาะถ้าวิดีโอพร้อมให้สัญญาณหน่อยนะคะตอนนี้ภาพนิ่งก่อนนะภาพนิ่งก่อนนะคะอ่าวิดีโอนะคะโบกไม้โบกมือนะหนึ่งสองสามเย้โอเคไหมคะต้าห์อู๋ขาเราขอถ่ายฝั่งซ้ายขวานี้ได้ไหม
ได้ครับ งานงานที่แล้ว งานที่แล้วผมพูดไปว่าไดโนที่มีอยู่มันคือไดโนยูเฉยๆ ผมผิดพลาดไปเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราเป็นเหมือนเดิมนะครับ พอดีผมรวบรวมคอนเทนต์นิดนึงนะ เดี๋ยวเราหลุดไปด้วยกันเฉลิมฉลองไปด้วยกันนะครับ
อ่ะโอเค
แล้วเดี๋ยวขอตรงกลางแล้วเดี๋ยวเราไปซ้ายขวานะฮะ
ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวกล้องของต้าห์อู๋ใช่ไหม
ไดโนยูแปลว่าอูอยู่ข้างต้า เก่งมากทุกคนเก่งกว่าต้าอูอีก
สุดยอดเก่งมาก
โอเค พูดพร้อมกันนะครับทุกคนไดโนยูแปลว่ามีต้าอูอยู่ข้างๆ ตอนนี้ได้กี่คำแล้วนะห้าคำ
ซ้อมไหมซ้อมไหมหรือว่าเอาเลยคะ
อุ๊ยอีกไม่กี่คำเอง โอเคนะครับหนึ่งสองสามไดโนยู
เอ๊ะน่ารักมากเมื่อกี้แพนกล้องไปท่านท่านรองผู้ว่าก็พูดด้วยนะคะเอาสิอ่ะน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆอ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปด้านซ้ายนะคะฝั่งนู้นก่อนนะฝั่งนู้นก่อนอ่ะเซลฟี่หน่อยมองกล้องไปก่อนเลยนะคะอ่าน้องๆชูสองนิ้วก็ได้ mini heart ก็ได แล้วเดี๋ยวฝั่งนี้ รอแป๊บนะคะ หมดไหมคะ ได้นะอ่ะขออนุญาตอีกกล้องหนึ่งนะคะ ภาพเคลื่อนไหวด้วย โอเค เอาฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้คุณต้าอูอยู่ตรงไหนดีคะ ได้ไหมเอ่ย ดูเหมือนเราเกะกะยังไงไม่รู้นะคะ โอเคค่ะ อ่ะเด็กๆมองกล้องนะ กล้องหลักกล้องรองมองได้เลยนะคะ แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวด้วยนะโบกไม้โบกมือให้กับกล้องได้ วิดีโอนะหนึ่งสองสาม และนี่ก็คือความน่ารักของคุณต้าอูขอเสียงปรบมือของคุณต้าอูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้ไหมคะคุณต้าอูคะ เราจะถ่ายตรงไหนอีกคะเซลฟี่ อ่ะโอเค
เดี๋ยวผมจะเซลฟี่เป็นกล้องหลังนะครับ โอ้โห โฟร์ เค หน้าเราจะละเอียดแบบ
ได้ไหม
โฟร์ เค เลยนะฮะ
ได้ไหมคะ
ไม่ต้องห่วงหน้าตาอู่ใกล้ที่สุดครับ ปั๊บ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  โอเคนะครับหนึ่งเห็น
เห็นข้างบนไหมอ่ะ
โอ้ เห็นยันชั้นสามเลยฮะ หนึ่งสองสาม
เอาส่งเสียงหน่อยแล้ว สุดยอดมาก โอเคนะคะขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ ทุกคนนะ
ให้กับคุณต้าอูหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาสร้างสีสันให้กับพวกเรานะคะ ส่ง mini heart ให้นิดนึงนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวให้คุณต้าอูได้พักผ่อนสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเคลียร์เวทีสักครู่หนึ่งค่ะนำทุกท่านนะคะเข้าสู่ในช่วงของการฟังเพลงเพราะๆในช่วงท้าย วันนี้ขอบคุณนะคะทุกภาคส่วนค่ะ ขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะทางด้านของคณะผู้บริหารทุกๆท่านด้วยนะคะ จากบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนนะคะ ขอบคุณท่านรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ด้วยนะคะ รวมไปถึงท่านคณบดีคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะทางด้านของ ลงกอยด้วยนะคะ วันนี้เอื้อเฟื้อทางด้านของเสื้อผ้าให้กับคณะผู้บริหารเราได้สวมใส่ในงานในครั้งนี้ด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราเคลียร์เวทีกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกับวง Shooter Band ค่ะ เพลงเพราะๆต่อเนื่องอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ ภายในงาน Christmas Tree Light Up Celebration สองพันยี่สิบห้า สักครู่เดียวค่ะ